สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้วันพฤหัสบดีที่ สามสิบ พฤศจิกายน กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด วันนี้มีมาฝาก ห้า อี พี ครับ เป็นตัวเน้นเดี่ยวเน้นชุดทั้งหมด และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี ห้า เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ห้า เป็นการพบกันระหว่างฟิออเรนติน่ากับราซิ่งเก๊ง ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปฟิออเรนติน่ากับราซิ่งเก๊ง คอนเฟอเรนซ์ลีกตีสาม ฟิออต่อลูกลบสิบ เป็นเกมในกลุ่ม F กลุ่มนี้มีฟิออเรนติน่าเป็นทีมนำแปดคะแนน ตามด้วยฟาเรวารอสซี่หกคะแนน ลาซิ่งเกงหกคะแนน แล้วก็ คูคาริกิมีศูนย์คะแนน ก็เท่ากับว่าสามทีมเนี่ยหนึ่ง สอง สามเนี่ย ที่มีคะแนนแปด หก หกเนี่ย ยังคงลุ้นผ่านเข้ารอบได้หมดแย่งกันผ่านเข้ารอบในสองเกมที่เหลืออยู่ และเกมคู่นี้ฟิออเรนติน่าต้องมาตัดแต้มกันเองกับราซิ่งเก๊งโดยตรง ในขณะที่ฟาเรวารอสซี่ทีมอันดับที่สองนี่เขาจะได้เจอกับทีมที่ ทีมบ๊วยของกลุ่มที่ไม่มีคะแนนเลย เพราะนั้นถ้าทิ้งต่างบวกให้สามคะแนนทีมนั้นไปเลยเนี่ยจะมีเก้า ฟิออเรนติน่ากับราซิ่งเก๊งจึงกดดันมากครับเกมนี้ ทีมใดเก็บชัยชนะได้ก็มีโอกาสไปต่อ นะทีมใดแพ้ ก็มีโอกาสที่ต้องชีช้ำแต่ถ้าเสมอกันไป ก็อาจจะต้องไปลุ้นเหนื่อยอีก ในเกมสุดท้ายซึ่งไม่รู้ว่าจะออกอีหลอบไหนด้วย นะต้องดูเกมค่ำคืนวันนี้แหละ ว่าสุดท้ายจะเป็นอย่างไรเพราะนั้นวันนี้จัดหนักจัดเต็มครับ เกมคู่นี้ฟิออเรนติน่ากับราซิ่งเก๊ง ฟิออเรนติน่าผลงานห้าเกมหลังสุดก็ดูไม่ดีสักเท่าไหร่ ชนะสองแพ้สาม การลงทุนกำไรแค่เกมเดียวขาดทุนไปสี่เกม แต่ถ้าดูในรายละเอียดก็พอเข้าใจได้ครับ สามเกมที่ฟิออเรนติน่าแพ้ก็แพ้กับเอซีมิลานทีมใหญ่แพ้กับยูเวนตุส และแม้กระทั่งการแพ้กับลาซิโอก็รวมด้วยได้เช่นกัน ส่วนราซิ่งเก๊งทีมจากเบลเยียม ผลงานก็ดูไม่ได้หนีจากฟิออเท่าไหร่นะ ห้าเกมหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สอง กำไรเกมครึ่งเจ้าหนึ่งขาดทุนสอง ก็เรียกว่าก้ำกึ่งอ่ะ เจอกันเกมแรกในบ้านหลังซิ่งเก๊งเสมอกันไป สองสอง วันนี้มาเจอเจอกันอีกครั้งสถานการณ์ยังกดดันทั้งคู่ นะแปดกับหกคะแนน มาแต่วันนี้ราคาต่อมาแพงได้ใจนะ เอาแหละนี่คือข้อมูลพื้นฐาน ส่วนตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าเกมคู่นี้ ราคาพูเจ้าเรื่องยืนอยู่กับฟิออเรนติน่า ปรับราคาลดลงหมดเลยห้ารายครบถ้วน ช่องเสมอปรับขึ้นหมดเลยห้ารายครบถ้วน และช่องทีมเยือนก็เฉกเช่นเดียวกัน ปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยห้ารายครบถ้วน พูเชื่อใจฟิออในบ้าน แฮนดิแคปหนึ่งลูกของฟิออเจ้าสี่ต่อหนึ่งก็ปรับราคาลดลงในช่องเจ้าบ้านบอลต่อ และสี่ต่อหนึ่งปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องทีมเยือนบอลรอง ตัวพูตัวแฮนดิแคป ก็ถือว่าอยู่กับฟิออเรนติน่าเจ้าบ้านทั้งหมดครบถ้วน รวมกับข้อมูลพื้นฐาน ที่ดูแล้วฟิออเรนติน่าภาพรวมผลงานอาจจะไม่ได้ดูดีกว่า แต่การลงเล่นในบ้าน การเป็นทีมจากลีกจากอิตาลี นะความเร็วร้าวกว่าในมุมนี้ก็น่าจะเก็บชัยชนะได้อยู่ อย่างน้อยที่สุดก็ควรจะมีสามคะแนนเต็มในเกมที่สุดสำคัญแบบนี้ วางใส่ต่อฟิออเรนติน่า เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ห้า นะ เป็น ตัวที่มั่นใจใน อี พี ห้า ค่ำคืนวัน พฤหัสนี้ ในศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกนะ อยู่ต่อฟิออเรนติน่า ส่วนท่านใดที่ยังไม่ได้รับฟัง อี พี หนึ่ง ถึง อี พี สี่ ก็รบกวนติดตามรับฟังกันให้ครบถ้วน ชอบตัวไหนก็ตาม ไม่ชอบตัวไหนก็ผ่าน เพราะนี่คือห้าขุนพลของบอลโอเค ที่จะนำไปลงทุนในค่ำคืนวันนี้ ขอให้ท่านโชคดีร่ำรวย สวัสดีครับ